สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนถ่ายรูปสไตล์เทลๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องหาสถานที่ที่จะใช้เป็นฉากนะคะ แล้วก็ทำการเสกรถที่เราต้องการใช้นะคะ แล้วเราก็จัดวางองศาของรถนะคะ จะเป็นตรงหรือเฉียง เอาตามความที่ทุกคนชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเลือกมุมที่จะถ่ายรูปนะคะ ส่วนตัวจะใช้เป็นตรงท้ายรถนะคะ แล้วก็จัดท่าทางเอาตามท่าทางที่เราชอบเลยนะคะ แล้วเราก็จะต้องทำการปรับตัวละครให้ชิดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ปรับเวลาตามความเหมาะสมที่เราต้องการว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ แล้วก็จะเปิดไฟท้ายรถหรือไม่เปิดไฟท้ายรถก็ได้ค่ะ แต่ตามในคลิปของเรานี้เราเปิดค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการเสก prop ออกมานะคะ เพื่อที่เอา prop ไปใส่ไว้ในมือค่ะ เสกเป็น prop ที่ทุกคนต้องการนะคะ อันนี้ก็จะเสกเป็นแก้วน้ำ แล้วก็ทำการขยับ prop นะคะ ให้เข้าไปอยู่ในตัวมือของตัวละครของเราค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการจัดไฟนะคะ แล้วก็ทำการเสกไฟออกมา ไฟที่เราใช้นะคะ จะเป็นไฟที่มีชื่อว่าเป็นเลข 13อะค่ะ แล้วก็กดเลือกตามความสว่างตามความเหมาะสมที่ทุกคนชอบเลยนะคะ เอาให้มองเห็นตัวละครชัดๆนะคะ เมื่อเราปรับทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็ให้เราทำการกด F1 เพื่อถ่ายเลยนะคะ จากนั้นให้เราเข้าไปตรง Rockstar Editor นะคะ เพื่อทำการจัดหามุมและแคปรูปออกมาเลยนะคะ เมื่อเราเลือกมุมที่ชอบได้แล้วนะคะ ให้เรากด Ultimate Enter นะคะ เพื่อที่จะให้ภาพเต็มจอและก็จะได้ภาพที่ชัดขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปเราก็จะนำรูปที่เราทำการแคปเสร็จแล้วนะคะ ออกไปแต่งโทนที่แอปแต่งรูปนะคะ แต่เราจะใช้เป็นโปรแกรมอะไรก็ได้ แต่เหมือนในคลิปเราใช้เป็น Lightroom นะคะ แล้วก็ทำการครอปรูปออกมาให้เหลือ1x1นะคะ แล้วก็ปรับโทนตามความที่ชอบได้เลยนะคะ เหมือนในคลิปเราจะใช้เป็นโทนที่ออกมืดๆมัวๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอารูปของเรามาใส่ลายน้ำในโปรแกรม Photoshop นะคะ หรืออาจจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่าอันนี้เราใส่เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ และนี่ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายเสร็จออกมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ